มีพี่คนนึงเขาถามเข้ามานะครับว่าใส่ฟัน wahl ยี่ห้อ wahl เนี่ยได้ไหมแต่ตัวเนี้ยผมบอกตรงๆว่าผมไม่รู้จักยี่ห้อนะยี่ห้ออะไรวะทำไมมันไม่ทำยี่ห้อตีกาตีอะไรออกมาวะมันมีแต่อย่างเงี้ยเจ็ดสิบปีหรือหวยงวดนี้จะออกเจ็ดศูนย์ใช่ไหมผมว่าไม่ใช่ละโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่เบอร์ ศูนย์จุดห้า กันนะครับใส่ ศูนย์จุดห้า นะเดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะ ไม่มีการสั่นไม่มีการอะไรนะครับคือมันแน่นมากนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งก็แน่นมากครับผม หนึ่งจุดห้า โอเคลอง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็แน่นครับผมโอเคเบอร์สอง เบอร์สองก็แน่นครับผมโอเคมาเบอร์สามครับ เบอร์สามก็แน่นนะครับเบอร์สี่ครับผม ไม่มีการหลุดนะครับโอเคเนี่ยผมสะบัดเต็มที่แล้วนะโอเคมาลองเบอร์หกนะครับ ไม่หลุดนะครับเบอร์หกนะมาเบอร์แปดนะครับ ผมนึกว่าแมคโครอันใหญ่มากนะครับโอเคเบอร์แปดนะ ไม่หลุดนะครับคือมันแน่นมากนะครับ เฮ้ยอะไรกระเด็นออกผมกระเด็นออกโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับแน่นนะครับแน่นมากนะครับโอเคขอบคุณครับ